เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Ducky City ก่อนในคลิปนี้ ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกลับมาครับสำหรับเกมสายฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ใน chain ตัวของ BSC วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักน้องเป็ดทำฟาร์มกันนะครับก็ในเรื่องของตัวเกม Ducky City นะครับตอนนี้จะมีในเรื่องของตัว Airdrop ในการแจกนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว gameplay ให้กับเพื่อนๆดูเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะเกมนี้นะแนวน่ารักนะครับเป็นแนวทำฟาร์มด้วยระบบเกมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมีระบบเทรดภายในตัวด้วย วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดิน quest ให้กับคนที่เริ่มต้นพร้อมกับผมนะครับเดินทางไปด้วยกันโอเคนะเพื่อนๆก็เรากด Play Now เลยนะครับตรงนี้นะครับผมแนะนำเพื่อนๆนะครับว่ามันจะมีในเรื่องของตัวหน้าสแกนนะครับหน้าสแกนเป็น QR code ใช่ปะถ้าใครที่มีระบบตัวของ MetaMask นะครับที่อยู่ในมือถือ อันนี้ผมใช้ระบบสแกนเอานะครับก็เลยสแกนตัวของ MetaMask ในมือถือเอาในการล็อกอินนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกในการสแกนนะครับก็สามารถใช้ตัวของข้างล่างได้นะครับเลือกมันจะมี MetaMask อยู่นะครับโอเคนะอันนี้ผมก็เชื่อมต่อในเรื่องของตัวทวิตนะครับเกมนี้ต้องเชื่อมต่อทวิตด้วยนะครับถึงจะเล่นได้แปลว่าอะไรเพื่อนๆต้องมีบัญชี Twitter ด้วยนะครับถึงจะเล่นเกมนี้ได้ถ้าไม่มีมันจะไม่สามารถเชื่อมไปได้นะครับแล้วชื่อตัวละครเนี่ยมันจะอ้างอิงกับทวิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อของผม Bank Parin 3นะครับก็เป็นทวิตที่ผมใช้อยู่นะครับเนื่องจากตัวของทวิตเนี่ยนะครับผมใช้ในเรื่องของชื่อนี้นะครับทวิตอื่นๆมันไม่ได้ชื่อนี้ไงผมเลยต้องใช้ในการในเรื่องของตัวสแกนเอานะครับเพราะว่าจะได้ sync ในเรื่องของตัวทวิตที่มันชื่อว่า Bank Parin 3นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรา connect ไปเลยนะครับในเรื่องของตัวฟังก์ชันเกมนะครับจะมีทั้งหมด3ฟังก์ชันก็จะเป็น City Farm แล้วก็จะเป็นตัวของชายหาดนะครับหรือว่า Sea นะตรงนี้เพื่อนๆสามารถ เลือกไปตรงไหนก่อนก็ได้นะครับผมแนะนำว่าเป็น 1 2 3นะครับเรียงไปเลยเราต้องไปดูในเรื่องของตัว Daily Quest ก่อนนะอ่ะเราเลือกอันแรกไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับตัวของน้องเป็ดนะครับหรือตัวของ Ducks นะครับ Ducky เนี่ยก็จะมีเพลงคริสต์มาสพอดีนะครับไม่รู้เพื่อนได้ยินหรือเปล่านะแต่คอมผมดังเอาเรื่องอยู่นะโอเคนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาในจุดของตรงนี้นะครับคุยในเรื่องของตัวโกคูนะครับโกคุนะครับเป็นของอะไรนะโงกุลใช่ไหม นะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่ามันมีอะไรให้เราทำ quest นะครับก็จะมีในเรื่องของการปลูกพืชในการเลี้ยงสัตว์นะครับในการ แชร์นะครับนี่นะโพสต์ในเรื่องของทวิตนะครับเกี่ยวกับทวิต2โพสต์เลย ก็ผมแนะนำว่าเพื่อนๆต้องทำนะครับในเรื่องของตัว Daily นะครับ Daily Quest นะตรงนี้นะครับต้องทำนะเพราะว่ามันจะมีโอกาสได้ลุ้นในเรื่องของตัว AirDrop ด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่า AirDrop มันเป็นยังไงนะเพื่อนๆก็ในหน้าส่วนของTwitter นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปกัน ตรงนี้เรากดเคลมก่อนเลยนะครับเราก็จะได้มา10นะครับไอตัวของ Point ที่เราได้นะครับ ตรงนี้สามารถไปแลกเป็นเงินได้เงินภายในเกมนะครับ เพราะเกมนี้ยังไม่สามารถหารายได้ได้นะครับ แต่เราสามารถฝึกเล่นไปก่อน แล้วก็พยายามให้ได้ในเรื่องของตัว AirDrop ก่อนนะครับ คนที่ได้ AirDrop ก็คือคนที่หาตัว Point ได้เยอะสุด แล้วก็มี Active ในเรื่องของตัวเกมมากที่สุดนะตรงนี้ผมก็หวังว่าผมจะได้ในเรื่องของตัว อะไรนะ AirDrop หน่อยนะ <laughs> นะครับอ่ะโอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการปลูกผักจริงๆผมเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำคลิป เพื่อนๆก็ตามผมเลยนะครับทำตามคลิปไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนะครับ เราก็เดินไม่ได้นะครับ มันจะมาจากตรงเมืองตรงนี้นะ เนี่ยคนก็เริ่มเล่นกันแล้วนะครับ เห็นไหมนี่เป็น Bank Parin นะครับ ไม่มีเลข3ว่ะ เอ้ยเท่มากเลยนะเนี่ย ผมก็โชคดีนะครับ ที่ได้ชื่อตัวละครนี้ ก็หวังว่าชื่อตัวละครอ่ะเพื่อนๆมันจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้วเว้ย เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อตัวละครในหน้าเว็บ แล้วก็มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยครับ เนี่ยเห็นปะ ผมว่าน่าจะรออีก เราต้องไปเปลี่ยนตัวของในทวิตเองอะครับเนี่ยมันอ้างอิงมาจาก Twitter นะ อ่ะโอเคนะครับ ก็อ่ะมันจะทำให้มันเราต้องปลูกในเรื่องของตัวผักนะครับ ทั้งหมด 10 ต้นนะครับ ผมแนะนำว่าเราปลูกตามไอตัว quest นี้ดีกว่านะครับ จะมีในเรื่องของการทำอาหารด้วย เห็นไหมใช้120 ต้นนะครับ บวกตัวของกระหล่ำม่วง กระหล่ำชมพูนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมนี่ตรงนี้สามารถทำอาหารได้นะครับ ก็เพื่อนๆมาดูว่าอะไรที่มันปลูกง่ายง่ายกว่า ง่ายสุดก็เอาอันนั้นไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเลือกก่อนนะครับ มีแครอทด้วยนะครับ นี่ แครอทนะครับ ใช้ระยะเวลา 4 ชั่วโมงนานเกินไปนะ ก็จะเป็นในตัวนี้นะครับ ทั้งหมด เราซื้อมันมีทั้งหมด 28 นะครับ ตรงนี้นะ ก็ 4 นะครับ 47 นะครับ 47 28 47 32 หรือเปล่าวะ 45 20 46 24 47 28 นะครับคูณเลขอะไรวะเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด 28 นะครับ ผมแนะนำว่าปลูกไป 28 ต้นเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะ กด max ไปเลย โอ้ max ก็เงินเราก็หมดเลยนะครับ 28 เพราะเดี๋ยวเราต้องไป ซื้อวัวด้วยนะครับอ่ะเรากดซื้อไปนะครับ 28เมื่อกี้ ผมไปกดฟังก์ชันเหมือนไอ้นี่เลยวะอ่ะเราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เมล็ดนะครับ นี่นะเลือกเมล็ดนะครับ แล้วกดไปเลย ตรงนี้เราสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าเรากำลังเลือกของอยู่เพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้เป็นดันนะเราก็ พอเรากดเสร็จแล้วเราก็ยืนยันตรงนั้นก็ได้ครับ เมื่อเราปลูกแล้วเพื่อนๆ ตรงนี้จะมีในเรื่องของตัวน้ำลดนะครับ ถ้าน้ำมันลดอ่ะเราต้องมารดน้ำนะครับ ในระยะเวลาถ้างั้นพืชจะตายนะ มันไม่เหมือนกับว่าระยะเวลา 30 นาทีเนี่ยเพื่อนๆต้องดูระดับน้ำดีๆนะครับ ก็วิธีการรดน้ำก็นี่นะครับ what ในตรงนี้นะ water นะครับ แล้วก็จะมีเก็บเกี่ยวตรงนี้ด้วย <laughs> water เรียกสะเท่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับในเรื่องของตัว quest นะครับอ่ะเรา warp มาที่เมือง แล้วก็มาตรงที่โกคุนะครับ นี่ไง แล้วมันก็จะรวมตัวของสัตว์ให้เลยนะ อันนี้คือสัตว์นะครับ animal เนี่ย ผมไม่ได้ผมก็งงอยู่ทำไมมัน แปลกๆนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ก่อนแล้วกัน จริงๆเราต้องมาเลี้ยงสัตว์ก่อนนะครับก่อนที่ quest นั้นมันจะขึ้นสำเร็จแต่นี่คือแบบ ตัวของเกมนี้คงจะแบบเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่ามันมีสัตว์ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับจะมีในเรื่องของการเก็บนะครับแล้วก็จะมีในการใช้นะครับตรงนี้เราก็ต้องซื้อฟางให้มันฉีดยาให้มันด้วยนะครับจะมีแกะนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัววัวนะครับตรงนี้ก็จะ เลี้ยงวัวนะครับแกะอยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีเลี้ยงแกะเลยอะ แต่ผมว่าอนาคตน่าจะมีแปลงเพิ่มนะแปลงฟรีเนาะตรงนี้จะเป็นแปลงฟรีให้กับเราเล่นใช่ปะแล้วอีก3แปลงเนี่ยผมว่าต้องซื้อเหรียญโทเค็นนะครับเกมนี้มีโทเค็นนะผมลืมบอกนะครับเป็นโทเค็นเป็น duck นี่แหละนะครับแต่ coming soon อยู่แป๊บนึงนะมันมีไหมยังไม่เห็น นี่หน้าเว็บผมยังไม่ได้พูดใช่ไหม <laughs> หน้าเว็บผมยังไม่ได้พูดใช่ไหมนะผมข้ามไปเล่นเกมหมดใช่ไหมเนี่ยลืมหน้าเว็บไปเลยนะครับลืมอธิบายหน้าเว็บไม่เป็นไรนะครับข้ามขั้นตอนเพื่อนไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวผมพยายามบีบคลิปไม่ให้มันนานเกินไปนะครับให้มันกระชับมากที่สุดอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราซื้อสัตว์เลี้ยงผมไม่แน่ใจว่ามีได้กี่ตัวนะเดี๋ยวเราลองสัก5ตัวไหม มันตัวละเท่าไหร่อ่ะ กดแม็กได้4หรอโอ้โห4ตัวเองอ่ะ เงินเราต้องทำอะไรอีกไหมเนี่ยเราซื้อมา3ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อเราไม่มีตังค์นี่ไง โอเคได้แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ อันนี้ครับเรามีทั้งหมดเท่าไหร่3ตัวใช่ปะซื้อไป3ปั๊บนะครับเมล็ดอ่ะแล้วก็กดตรงนี้ ให้ไปเลยนะครับ ให้ไปเลย ให้ไปเลยนะครับอ้าว อันนี้คือผมให้เกินไปปะวะ ไม่รู้นะเราอาจจะให้เกินไปก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแปรรูปอาหารแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการเก็บของนะครับนี่ก็จะมีการเก็บไอเทมต่างๆตรงนี้เลยนะครับก็อ่ะตรงนี้น่าจะหมดอะไรเพื่อนๆเห็นไหมครับมัน ปริมาณน้ำจะลดเห็นไหม คือเกมนี้มันต้องเฝ้านะถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับครั้งแรกจะเป็นเลือดนะครับถ้าน้ำลดปุ๊บเลือดข้างบนจะลดแล้วก็พืชจะตายเกมนี้ก็ เดี๋ยวผมจะถามทีมงานให้ว่ามันสามารถเล่นหลายจอได้หรือเปล่าด้วยนะสำหรับไอ้จิมมี่ชื่อคุณนะเนี่ย แล้วก็คนเริ่มทยอยเข้ามาเล่นนะครับเพราะว่า AirDrop มันหวานหอมนั่นเองนะโอเคนะครับเรากลับมาในเรื่องของตัว City ก่อนเมื่อเรากลับมาตรงนี้เพื่อนๆผมจำได้ว่าตรงนี้มันมีประเทศไทยด้วยนี่เรากลับมาประเทศไทย นี่เห็นไหมครับนี่ประเทศไทยอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยทำไมประเทศไทยเราไม่มีโกคูเหรอวะ เราขึ้นไปดูหน่อยตู้ To the Moon ตรงนี้เอ้าโกคูเราหายไปไหนอะ เราวาร์ปมาประเทศไทยแต่ไม่มี ยังไม่มีคนไทยเลยอะดูดิ ผมว่าคลิปนี้ลงไปน่าจะมีคนไทยมาเล่นกันเยอะนะครับผมก็น่าจะเล่น ID นี้แหละเป็น ID หลักนะเพื่อนๆในเรื่องของ เกมนะครับนี่นะครับเราก็อ่ะกลับไป เต็มเหรอ อ่ะ5ยังไม่เต็ม ทำไม โกคุเราหายไปไหนวะ <laughs> เฮ้ยโกคุ quest ของเราอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่หาไม่เจอ อ่ะโอเคนะครับก็เราปลดไป3แล้วนะครับเราได้ point มาทั้งหมด30แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Twitter นะครับก็อันนี้เขาให้โพสต์นะครับวิธีการทำนะครับเพื่อนๆทำตามผมได้เลย ก็สำหรับตัวของ Twitter เห็นไหมมีเครื่องหมายติ๊กถูกผมเพิ่งไปรู้มาว่าเครื่องหมายติ๊กถูกมันสามารถอัพได้ครับเนี่ยรายปีนะครับ 5,800 นะครับจริงๆถ้าเป็นคนธรรมดาก็สามารถจ่ายได้เป็นรายเดือนนะก็จะยืนยันในเรื่องของตัวตนของเราด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ก่อนที่จะไปเพื่อนๆสามารถเพิ่มผมมาได้นะครับชื่อนี้เลยนะครับอ๋อมันอ้างอิงจากชื่อข้างบนเว้ยนี่ไง Bank Parin เราสามารถ edit profile ได้นะครับเห็นไหม นี่เป็นวรรคเราลบไปก็ได้นะ save นี่ไงเป็น Bank Parin ติดกันแล้วนะครับแก้ได้แก้ได้แก้ชื่อได้นะครับมาแก้ตรงนี้เอาก็สามารถ add มาได้นะครับ follow อะไรกันได้เดี๋ยวผมจะมีเครื่องหมายติ๊กสีฟ้านะครับยืนยันตัวตนนี่เหมือนคล้ายๆอีลอนมัสเลย follow สักหน่อยละกันพูดถึงอ่ะเรากลับมาแล้วเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ที่ผมไปเปลี่ยนโปรไฟล์ครับมันก็เลยมีในเรื่องของการถามอ่ะเดี๋ยวเรากดเข้ามาใหม่ โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็ในเรื่องของการโพสต์นะครับนี่ไงโพสต์ในเรื่องของตัว AirDrop นี่เพื่อนๆก็ในเรื่องของตัว Ducky City นะครับก็จะเป็น AirDrop ที่แจกนะครับเป็นเหรียญDCM นะครับโทเค็นนะ Contract Token ยังไม่มีนะครับเรามาแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับเรามาปุ๊บมันจะเราก็ไปกดไปคัดลอกลิงก์ข้างบนนะครับแล้วมาใส่นะครับแล้วก็กดแล้วก็รอตรวจสอบสักนิดนึงนี่ไงมาแล้วนะครับกดเคมนะครับ20 point โอเคเรียบร้อยนะครับ quest เราผ่านแล้วก็เพื่อนๆตรงนี้จริงๆก็จบแล้วนะครับแต่ก็อย่าลืมว่าเราต้องไปรดน้ำนะครับนี่ไง เรากลับมาแล้วนะครับนี่เราอยู่ข้างล่างผมว่ามันน่าจะเกิดมาตรงกลางเลยเนาะ เดี๋ยวเรารดน้ำก่อนนะครับนี่ใครที่เป็นใครที่ชอบเป็ดอ่ะผมว่าเกมนี้จะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็หมดในเรื่องของตัว quest ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกที ในเรื่องของต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของตัว point นะครับตัว point ของเราที่ทำไปนะครับมันจะเท่ากับมูลค่าของเหรียญเพื่อนๆเห็นไหมครับ70 point เนี่ยเท่ากับตัวของ DCM แปลว่าเกมนี้นะครับสามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับนี่เพื่อนๆจะเป็น close friend เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์นะครับใครที่ มีเพื่อนยังไม่เต็มอะนะครับก็แปะก็พิมพ์เป็นคอมเมนต์แบบผมต้องการเพื่อนครับศูนย์แล้วก็แปะไว้เงี้ยชื่อตัวละครของเราใช่ปะแล้วก็แปะโค้ดตรงนี้ไว้นะครับ0/10นะครับแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าเพื่อนๆอ่ะสามารถเอาโค้ดข้างล่างของผมอ่ะไปเพิ่มได้นะครับการใส่โค้ดจะอยู่ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถแปะโค้ดได้นะครับแปะโค้ดเพื่อนๆได้เดี๋ยวผมจะเอามาใส่เราก็จะ point นี้สามารถแปลงเป็นเหรียญนะครับตอนที่เกมเปิดได้นะครับก็ราคาเหรียญนี้ยังไม่ list ออกมานะครับยังไม่สามารถบอกในเรื่องของตัวเหรียญได้นะโอเคนะครับก็นอกเหนือจากนั้นน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยเขาบอกว่าฟรีอะเนาะแต่มันก็เสียค่าแก๊สป่าวะเดี๋ยวผมลองใหม่อีกรอบหนึ่งดูดิ ประเด็นคือมันขึ้นมันต้องเสียค่าแก๊สอยู่แล้วครับประเด็นคือผมไม่มีค่าแก๊สติดนะ เนี่ยผมกดไปนะครับ กดไปแล้วมันจะเด้งในหน้า MetaMask ที่ผมมีอยู่ในมือถือนะเพื่อนๆ Connect ไปละ มันต้องใช้ค่า fee คือ 0.000001 ether นะครับเนี่ยเราไม่มี ether ในการจ่ายนะครับอ่ะ reject ไปเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะโอเคนะครับเห็นไหม เสียดายอยู่เดี๋ยวผมหาวิธีเติมนะครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งในเรื่องของการรับของรางวัลนะครับใน reward ตรงนี้โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าอย่าพลาดเกมดีๆอย่างนี้นะ